สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฟังกันต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ฮอดพ่อใหญ่เพิ่นผ่าตัดแล้ว ลำไส้สั้นเอากลับเข้าไปบ่ได้มันสิเป็นจั่งใด พี่น้องทุกคนเข้ามาฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ พอได้ยายจ๋ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเล่านิทานกล่อมให้หมู่ฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นผ่าตัดมาเอาไส้กลับเอาลำไส้กลับเข้าไปบ่ได้แล้วเฮ็ดจั่งใดวะติพี่น้อง ก็อยู่ได้เดือนหนึ่ง อยู่ในช่วงระยะเพิ่นเดือนหนึ่งเพิ่นนอนอยู่โรงบาลนะคะพี่น้อง ยายจ๋าก็เทิงทำงานนำเทิงเรียนนำ บัดยายจ๋าก็เริ่มไป เอ่อ เช่าสวนไปเฮ็ดสวนใหม่คือกัน ยายจ๋าเข้าเฮ็ดงานบ่ายโมง เลิกสามทุ่ม ตอนนั้นยายจ๋าเพิ่งเข้าเฮ็ดงานเฮ็ดงานร้านอาหารไทย บัดนี้ไปโรงเรียนอาทิตย์ละมื้อ ไปโรงเรียนมื้อวันพุธมื้อละสามชั่วโมง ยายจ๋าสิเฮ็ดวนเวียนอยู่จั่งซั้นตื่นขึ้น ยายจ๋าก็สิไปหาพ่อใหญ่ ทางโรงบาลเขาบ่ บ่ทันได้เปิดให้คนเข้า แต่ยายจ๋าก็เว้ากับเขาเว้ากับผู้ช่วยพยาบาลหรือเว้ากับนางพยาบาลว่าฉันเฮ็ดงานเวลานั้นเวลานี้ ฉันสิเข้ามาเวลานั้นเวลานี้ได้บ่ ก็เลยบอกว่า ฉันเริ่มเฮ็ดงานบ่ายโมง ฉันสิขอมาเยี่ยมแฟนฉันก่อนสิบเอ็ดโมงได้บ่ เขาก็เลยขออนุญาตเขา เขาก็เลยอนุมัติให้ค่ะพี่น้อง อยู่ในเดือนหนึ่งนั่นยายจ๋าสิมาหาพ่อใหญ่ คือมาสิบเอ็ดโมง พอนางพยาบาลเห็นเขาเจ้าก็สิมาเปิดประตูเอา เปิดประตูแล้วเขายายจ๋าสิไปห้องรับแขกมันสิมีห้องหนึ่ง บัดเขาเจ้าก็สิไปพาพ่อใหญ่ออกมาจากห้องที่ของคนป่วยเนาะค่ะ มา มาห้องที่รับแขกที่ญาติไปหา ยายจ๋าฮอด ไอ้ เที่ยงยายจ๋าก็ออกจากโรงบาลไปอยู่นำพ่อใหญ่ชั่วโมงหนึ่ง ออกจากโรงบาลมายายจ๋าก็มาเข้างานบ่ายโมง เข้างานบ่ายโมงเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารไทย ยายจ๋าเลิกสามทุ่ม เลิกสามทุ่มบัดนี้ แต่ตอน ตอนนั้นมันหน้าร้อนมันยังบ่ทันได้มืดอยู่เนาะค่ะเนาะ เลิกสามทุ่ม พอลงรถแล้วยายจ๋าสิเอาจักรยานไปจอดไว้ อั่น หม้องสถานีรถไฟ ยายจ๋าก็เอาจักรยานขี่เลยไปสวน เอาดอกไม้ใส่มาเต็มตะกร้า ปีนั้นยายจ๋าเฮ็ดสวนแล้วก็ปลูกดอกไม้หลายหลายหลายอย่าง ยายจ๋าสิมาจับดอกไม้เฮ็ดเป็นช่อเป็นช่อไปซุมื้อซุมื้อค่ะพี่น้อง ไปเอาไปใส่แจกันอยู่หน้าอยู่ห้องรับแขกของคนป่วยนำแล้วก็ไปพ่อใหญ่นำ อยู่ห้องพ่อใหญ่อยู่นั่นเพิ่นสิมีสี่คน ยายจ๋าสิเฮ็ดเป็นกำน้อยน้อยน่ารักมันก็สิมีใบมีหยังพร้อม ยายจ๋าเฮ็ดไปฝากเขาเจ้าเบิดซุคนค่ะพี่น้อง อยู่ในห้องคนป่วยอยู่ในห้องนำพ่อใหญ่ บัดนี้เพิ่นถามว่าเธอได้เมียคนประเทศใดหั้น ได้เมียคนไทยว่าซั้น เอ้าฉันว่าแม่นเมียเธอเป็นคนจีนหรือเป็นคนเวียดนามว่าซั้น เพิ่นเขาเจ้าว่า บัดนี้ ฉันเห็นคนไทยมีแต่ผู้น้อยน้อยเดะว่าซั้น ผู้น้อยน้อยดำดำว่าซั้นเขาเจ้าว่า เมียเธอล่ะผู้ใหญ่กว่าฝรั่งฉันว่าเขาเป็นคนจีนคนไชน่าว่าซั้นว่า บัดนี้ยายจ๋าก็ไปจั่งซั้นอยู่ซุมื้อจนฮอดกว่าว่าเดือนหนึ่งเลยค่ะพี่น้องจนฮอดกว่าว่ามื้อพ่อใหญ่ออกจากโรงบาลเลย บัดนี้พอมื้อพ่อใหญ่สิออกจากโรงบาลหมอเพิ่นก็เลยนัดยายจ๋าไปนำเนาะ พอดีไปจะไปเขาเจ้าก็พาไปเว้าหมอไปอธิบายให้ฟัง ขั้นตอนสิมาดูแลเลาอยู่บ้านจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะก็ไปรับฟังจากเพิ่นมาออกมากับพ่อใหญ่ พี่น้องเอ้ยบัดมาฮอดบ้านแล้วรู้บ่ว่า <laughs> ข้อยบ่ให้เจ้าเฮ็ดให้ดอกว่าซั้นว่าข้อยบ่ได้ป่วยบ่ได้วินข้อยบ่ได้นอน อั่น อยู่กับเตียงว่าซั้นเพิ่นว่าข้อยสิเฮ็ดเอาว่าซั้น เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เจ้าไปดูแลข้อยเทิงเจ้าเฮ็ดงานเทิงเจ้าเที่ยวไปดูแลไปเยี่ยมข้อยข้อยก็ดีใจแล้วข้อยก็พอแล้วว่าซั้นเลาว่า กลับออกมาบ้านเลาเฮ็ดเอาอีหลีค่ะพี่น้องเลาเฮ็ดเอาเท่าซุมื้อนี้ จนว่าจนจนว่าให้เพิ่นว่าคันเกิดสักมื้อหนึ่งเจ้าบ่สำบายเจ้าเฮ็ดบ่ได้ ผู้ใดสิเฮ็ดให้เจ้าข้อยสิเฮ็ดให้เจ้าเป็นบ่เจ้าบ่ให้เฮ็ด บ่มันบ่ยากดอกฮอดมื้อนั้นพะนะเพิ่นว่าแหมพี่น้องบ่ให้ยายจ๋าเฮ็ดให้เท่าซุมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นพกกระเป๋าหยังค่ะพี่น้อง เพิ่นพกอยู่หน้าท้องนี่ ไส้เพิ่นออกมาคานิ้วมือนี่มันก็แดงๆเนาะแต่มันบ่เจ็บดอกตอนนี้ เพิ่นเพิ่นสิมีกระเป๋าเป็นอันกาวเป็นปากเป็นกระเป๋าเป็นปากเพิ่นก็สิใส่ออกมาหน้าท้องเพิ่นล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นพกกระเป๋ามันบ่แม่นกระเป๋าเหี่ยวเดะค่ะพี่น้องเป็นกระเป๋าถ่ายเลย พอลำไส้เพิ่นสั้นเอากลับเข้าไปบ่ได้แล้วก็บ่มีไส้สิมาต่อ เพิ่นเลยเอาออกจากทางอันรูทวารบ่ได้เพิ่นก็เลยหมอเพิ่นเลยพกให้พกอยู่นี่ เพิ่นก็เที่ยวตรวจอยู่ อยู่ตั้งว่า เป็นสองสามปีพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นก็ได้หลายสิบปีแล้วเนาะเพิ่นก็ลำไส้มันก็คงที่แล้ว กระเป๋าก็รับได้ส่ำเก่า บัดนี้มีพี่มีน้องถามว่าบ่อยากไปอยู่เมืองไทยบ่อยากไปอยู่อยู่ค่ะพี่น้อง สิเว้าให้ฟังสาเหตุของมันเพราะว่า ตอนนั้นพ่อใหญ่เพิ่นไปเพิ่นผ่าตัดได้สามเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปเพิ่นยังบ่ทันมีสีมีสันอยู่ค่ะพี่น้องไปเพราะว่าก็พ่อใหญ่เพิ่นสิไปนำเพิ่นก็อยากไปเห็น เพราะว่ายายจ๋าไปบวชลูกชายลูกชายสองคน ลูกชายน้อยกับลูกชายกลาง เขาบวช อยากบวชพร้อมกันเพราะว่าน้าเพิ่นห้าสิบปี เพิ่นก็อยากบวชแผ่บารมีบุญกุศลให้น้าเพิ่นนำ เพราะน้าเพิ่นห้าสิบปี เพราะว่าหนึ่งน้าเพิ่นก็มีส่วนร่วม เพราะว่าเขาก็ลูกก็คิดว่าน้านี่เอาแม่เพิ่นมามีหม้องทำมาหากินได้มาพ้อปะป๋า บัดนี้ก็อีกน้าก็มีส่วนได้ช่วย การร่ำการเรียนหนังสอนหนังสือจนจบปริญญาทั้งสองคน ลูกเขาเลยพากันคิดจั่งซี้ก็เลยเว้ากับแม่ว่า พวกผมอยากบวช แผ่บุญบารมีให้น้านำคือกันกับ เขาเจ้าบวชบุญกุศลให้หลายๆคนนั่นแหละ ลูกก็เลยว่าเออก็เลยไป น้องก็ไปซอยกองบวชนำผู้หนึ่งของแม่ผู้หนึ่งพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยไปบวชนำค่ะพี่น้อง นี่แหละพ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นเห็นเพิ่นมีบุญญาวาสนาเพิ่นบ่ได้ลูกถึงเพิ่นบ่มีลูก เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดกองบวชนำเฮาเพิ่นก็ได้ไปบวชลูกได้ไปอุ้มบาตรได้ไปโกนผมปลงผมให้ลูกนำค่ะพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นก็ว่าพ่อลูก อันถ่ายรูปเฮียงกันกับพ่อใหญ่เขาเจ้าก็ว่าโอ้ย ลูกก็พากันเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่อยุธยาอยู่พุ่นเนาะค่ะกับมันก็มีผู้สูงๆน้อยๆขาวคลอนแคลนคือกันกับป้าป๋าเพิ่น <laughs> แล้วพี่น้องพาเพิ่นไปเพิ่นดีใจ ว่าซั่นเพิ่นได้ไปเฮ็ดงานบวชนำเฮาอืมเพิ่นได้เห็นพิธีกรรมบ้านเฮาเฮ็ดจั่งซั้นเพิ่นว่าข้อยบุญหลายข้อยฝันแม่นบ่นี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นถามเลยว่าแม่นข้อยฝันบ่นี่ว่าซั่นเพิ่นได้ไปแห่นาคนำเฮาเพิ่นได้ไปอุ้มอันอุปขานอุ้มผ้าไก่นำแหมค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ถ่ายรูปอุ้มก็บ่สุดดอกเพิ่นก็ให้เพิ่นถ่ายรูปให้ บัดนี้มื้อไปแห่อันนาคของลูกนั่นฟ้าแจ้งแดงใสอยู่พี่น้องพอไปฮอดกลางทางฝนตกมาฝนตกลงมาอย่างแรง บัดนี้ พอแห่นาคเข้ามาสิเข้าบ้านแล้วฝนหยุดตกหยุดตกเอาดื้อๆนี่แหมค่ะพี่น้อง ก็ยายจ๋าก็คิดอยู่กับประหลาดคือกันพ่อใหญ่เลาเลยว่าเอ้ามันคืออั่นบ่มีเค้าว่าฟ้าว่าฝนสิตกเพิ่นว่า เบิ่งดูล่ะพี่น้อง ไป บัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเลยเชื่อหลายเพิ่นเลยเห็นเพิ่นคิดว่ามันเป็นปาฏิหาริย์คันแม่นบ้านเราคิดน่ะนะพี่น้อง มันเป็นปาฏิหาริย์กับตัวของเพิ่นเพิ่นเจ็บๆปวดๆพอเราไปเว้าก็เซา นี่ล่ะเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นเลยเป็นพ่อใหญ่ฝรั่งที่แบบว่า ถือคุณธรรมแหมค่ะพี่น้อง เลาคนซื่อซื่อ <laughs> คันเลาบ่กินบ่ดื่มเลาไปบ้านเราเลาเห็นพี่น้องกินดื่มเห็นคนกินเหล้า เมายาเว้าแรงเสียงดังบ่ได้พ่อใหญ่เลาเป็นคนแบบว่าเลาเคยล้มอยู่นี่แล้วแบบสมองเลารับเสียงดังบ่ได้น่ะค่ะพี่น้อง เลาสิย่างโค้งหนีไกลไกลพู้นเดะค่ะพี่น้อง คันไปคันพี่น้องคันผู้บ่เข้าใจก็เลยสิว่าแฟนยายจ๋าเลาเป็นคนท่าใหญ่และคนขี้โอ่งบ่แม่นที่จริงเลาเป็นคนอัธยาศัยดี เลาเป็นคนนิสัยที่น่ารักเป็นคนอ่อนโยนพี่น้องพ่อใหญ่ เพิ่นก็เพิ่นก็ก็ถือว่าโอเคไปหาพี่หาน้องคันผู้ใดกินได้ดื่มอยากกินเหล้ากินหยังนำเลาบอกตรงว่าเลาบ่ซื้อให้กินอีหลีเดะเลาว่ามันบ่มีประโยชน์เลาสิกินเฮ็ดหยัง <laughs> มาผสมหมอกับยายจ๋ายายจ๋าก็บ่กินบ่ดื่มคือกันแหมค่ะพี่น้อง แต่ลูกยายจ๋าคือกันสามคนน่ะ เขาบ่ได้เป็น บ่ได้เป็นหนักในเรื่องพวกนี้เลยค่ะพี่น้องแม่นแท้ผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นล่วงไปแล้วนั่น เพิ่นแฮ่งบ่กินบ่ดื่มซะเลยคันเห็นน้องมาน้องก็กินแหน่สังคมกับหมู่อันอย่ามาหากินให้ลูกให้หลานเห็นเด้อมันเป็นตัวอย่างบ่ดี สูบยาสูบหยังคือกันจั่งซี้ผู้อ้ายเพิ่นสิบอกเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละประสบการณ์ของย่าจ๋ายังบ่ทันได้สุดเท่านี้ยังมีนิทานก้อมไปอีกอยู่ค่ะพี่น้อง เพื่อนๆพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมารับชมรับฟังนำย่าจ๋าแล้วก็ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ร่างกายและครอบครัวขอให้ผ่านพ้นปราศจากด้วยโรคด้วยภัยอันทั้งหลายทั้งปวงนี้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ